สวัสดีครับวันนี้นะครับเจมส์จะมารีวิวเคส iPad สุด cute กันนะครับที่จะเหมาะกับทุกๆคนเลยที่แบบสายแต่งบ้านมินิมอลเนาะเจมส์พยายามหาเคส iPad ที่แบบให้มันเหมาะกับบ้านมินิมอลอ่ะมานานมากแล้วแบบหายากมากเลยนะทุกคนวันนี้เจมส์ก็ได้มาแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเจมส์จะมาให้ดู iPad ที่เจมส์ใช้ก่อนนะครับทุกที่ iPad ของเจมส์ใช้จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเคสสีดำแบบนี้เลยเคสแล้วก็เป็น iPad นี่ฮะสีดำแล้วสภาพมันคือแบบตรงนี้มันไม่ไหวแล้วทุกคน มันแบบมันเปื่อยไปหมดแล้วอะแล้วตรงเนี้ยก็แบบกดแล้วแบบเจ็บมือด้วย เป็น iPad Air 2019 นะครับ เนี่ยนะครับเจมก็ได้เคสมาแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยเดี๋ยวแกะอันนี้ออกมาก่อน ตื่นเต้นนะ แงะกันนะ พร้อมกันนะทุกคน1 2 3แล้วทุกคน นี่เป็นลายออกแนวแบบ คล้ายๆมูจิเนาะ น่ารักมากๆเลยเป็นสไตล์มินิมอล iPad อยู่นะจะมาใส่กัน นี่ใส่ได้ อุ๊ยดีอ่ะมันไม่เจ็บด้วย ไม่เหมือนอันตัวเก่าของเจมคือแบบเจ็บมากแล้วก็มีที่ใส่ปากกานะครับ ด้านไหนอ่ะ ที่ใส่ปากกานะครับ แล้วก็ท่าทางน่าจะตั้งแบบนี้ได้ แต่แบบกำลังดีเลย สุดคิว <laughs> นี่คือเป็นที่รอง เอ๊ะ นี่คืออะไรไม่รู้อ่ะ cleaning อ๋อบันความสะอาด เฮ้ยทุกคนมันมีนี่มาให้ด้วยอ่ะ มันมีฟิล์มมาให้อ่ะไม่ได้สั่งอ่ะเขาแถมมา อุ้ยดีจัง ไม่กล้าจับอ่ะกลัวทำไม่เป็นเฮ้ยเขามีแถมด้วยตอนแรกคิดว่ามันเป็นที่รองเพราะมันอยู่ก้นสุดของกล่องใช่ไหมทุกคนมันเป็นฟิล์ม จากเมืองจีน ดีอ่ะนี่นะครับทุกคนแล้วก็อุปกรณ์ที่เจมจะใช้แล้วก็เป็นกระเป๋าเจมเปลี่ยนกระเป๋าใหม่ด้วยเพิ่มความ so cute ให้กับมันกันนะทุกคนก็จะเป็นอันนี้ <laughs> เป็นกระเป๋าลายนะครับอันนี้เจมได้มาจากพี่ที่เจมไปฝึกงานนะครับเขาให้เป็นของขวัญมานะครับเราลองใส่ดูนะ นี่ใส่ได้ น่ารักมาก นี่ครับจะเป็นสาย so cute เราก็ต้องมาทางนี้ใช่ไหมทุกคนมันต้องน่ารักทางกระเป๋าทาง iPad นะครับ <laughs> น่ารัก แล้วก็ อันนี้เป็น AirPods นะครับ ก็อาจจะแบบเอา AirPods ใส่เป็นในกระเป๋าเล็กแบบนี้ จะมี ถ้าแบบว่าอยากเป็นลำโพงอะไรอย่างนี้นะครับก็แบบเอาลำโพงใส่ไปได้เหมือนกัน หรือว่าที่ชาร์จอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้หาที่ชาร์จก่อนทุกคนที่ชาร์จอยู่ไหน ทริง ที่ชาร์จแอบเก่านิดนึง เป็นสติกเกอร์ลายแต่แบบ <laughs> เริ่มเละแล้ว นี่นะครับแล้วก็ที่ชาร์จใส่ไปได้เหมือนกัน เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าแบบมีเคส iPad แบบไหนที่ถูกใจเพื่อนนะครับแต่เจมตอนเนี้ยเจมแบบไม่ไหวแล้วมันน่ารักมากๆมากๆมากๆโอเคเดี๋ยวจะไปถ่ายอีกมุมหนึ่งให้ทุกคนได้ดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับทุกคนเราจะให้ดูเคสกันอีกรอบหนึ่งนี่ เป็นแบบนี้นะครับเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีปากกา สภาพคุณภาพดีเลยนะทุกคน ลาย so cute มากเดี๋ยวเราจะ มาตั้งมันกันแต่ว่าแบบนี้นะฮะทุกคน นี่มันก็จะล็อกนะครับแล้วก็ เราตั้งแล้วก็แบบนี้เลย โอ้ทุกคนจะมีมือเดียว ทุกคนเวลาตั้งแล้วก็หมุนอย่างนี้นะครับให้มันเป็นสามเหลี่ยม ก็ตั้งเป็นแบบนี้เลย องศากำลังดีเลยนะครับ ใครมีเคสแบบไหนน่ารักน่ารัก cute ๆมาแบ่งปันกันได้นะครับแต่ตอนนี้นะครับเจมส์ตอนนี้กำลังแบบ หลงรักกับเคสอันใหม่อันนี้มากๆเลยนะครับ วางไว้ตรงโต๊ะทำงานนะครับสีมันเข้ากันสุดเลยนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้เจมส์ด้วยนะครับแล้วพบกันที่ถัดไปครับบ๊ายบาย
ทุกคนครับแล้วก็เคสอันนี้ใช่ไหมครับที่มันมีภาษาญี่ปุ่นข้างหน้าเนี่ยด้วยความที่เจมอยากรู้นะครับเจมก็เลยแบบให้น้องอ่ะไปแปลมาให้หน่อยแล้วน้องก็ไปแปลมาให้แบบมีอาจารย์มีเซนเซมาช่วยด้วยแล้วสรุปก็คือมันแปลว่าเคสเนี้ยมันอุ่นมากกว่ามือแฟนคนอีก <laughs> แต่เจมยังไม่มีแฟนนะครับ